ถุงกากแคดเมียมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วปิดผนึกให้เรียบร้อยนี่คือเรื่องที่ทั้งกทมสมุทรสาครและชลบุรีต้องทำทันทีครับไม่มีใครเขาปล่อยเป็นถุงๆแบบนั้นให้เสี่ยงอันตรายหรอกครับนี่คือ4ข้อที่ผมอยากจะแนะนำรัฐบาลให้ทำทันทีครับไม่ฉะนั้นแล้วประชาชน เดือดร้อนครับ ผมไม่เห็นด้วยกับการจัดการของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องการขนย้ายกากแคดเมียมนะครับซึ่งเป็นอันตรายและน่าเป็นห่วงอย่างที่สุดตามมาตรฐานสากลเขาจะเก็บในคอนเทนเนอร์แบบนี้ครับ คอนเทนเนอร์แบบนี้ เขามีหลายขนาดแล้วก็เอาไอ้ ถุงกากแคดเมียมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วปิดผนึกให้เรียบร้อย นี่คือเรื่องที่ทั้งกทมสมุทรสาครและชลบุรีต้องทำทันทีครับ ไม่มีใครเขาปล่อยเป็นถุงๆแบบนั้นให้เสี่ยงอันตรายหรอกครับนั่นคือข้อที่1ข้อที่2สำคัญมากนะครับต้องรีบขนย้ายออกทันที ไม่จำเป็นต้องรอถึงวันที่7พฤษภาแล้วครับบอกว่าทางปลายทางยังไม่พร้อมและแบบนี้ชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องสูดแคดเมียมหรือมีความเสี่ยงกับแคดเมียมหรอครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือหลังจากที่ผนึกในคอนเทนเนอร์แล้วเนี่ยการย้ายมันก็ปลอดภัยง่ายนะครับย้ายไปพื้นที่ที่ไกลชาวบ้าน เป็นเส้นทางที่จะไปจังหวัดตากก็ได้ แต่ออกนอกพื้นที่ที่มีชุมชนอยู่พื้นที่ของรัฐก็มีมากมายหรือไปเช่าพื้นที่เอกชนที่อยู่ไกลชุมชน ที่อยู่ไกลแหล่งน้ำธรรมชาติ ไปพักคอยไว้ก่อนไม่ควรจะไปพักคอยไว้ที่โรงงานเดิมแล้วปล่อยสภาพแบบนี้นี่ถือว่าไม่ได้ใส่ใจด้วยชีวิตของประชาชนเลยนั่นคือข้อที่2ข้อที่3การเตรียมพื้นที่ ที่จะรองรับกากแคดเมียมที่จังหวัดตากเขาบอกจะปูด้วยแผ่นพลาสติก SDPE ซึ่งเป็นพลาสติกนั่นแหละครับแต่มันมีความหนากว่ามันทนต่อแรงกดทนต่อแรงฉีกขาดมันไม่ใช่มาถึงปูได้เลยนะครับมันต้องมีการบดอัดพื้นที่ก่อนไม่ฉะนั้นเนี่ยมันเกิด ไม่เรียบร้อยขรุขระพอดัมแคดเมียมลงไปมันเกิดการฉีกขาดฝนมันตกมามันลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ตรงนี้อันตรายแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตาก ดังนั้นการเตรียมพื้นที่นั้นใช้เวลานะครับและไม่ใช่เรื่องง่าย และข้อที่4การเคลื่อนย้ายไป ต้องไปเคลื่อนย้ายทั้งตู้คอนเทนเนอร์นะครับไม่ใช่ว่าขนไปขนมาขนไปขนมา ตั้งกี่ร้อยเที่ยวนะครับประเมินไว้ประมาณสัก500เที่ยวเนี่ย ผมว่าอันตรายมากๆนี่คือ4ข้อที่ผมอยากจะแนะนำรัฐบาลให้ทำทันทีครับไม่ฉะนั้นแล้วประชาชน เดือดร้อนครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ